โอ้กูอุตส่าห์ได้ใบสั่นมา
เพื่อนกูว่า
ทำภารกิจอะไร
เราควรทำ นั่นก่อนเลย มันต้องมีสักตาอะไรเพื่อนที่เราจะได้ที่หนึ่งเว้ย มึงเชื่อกูไหม มึงเชื่อกูดิต้องมีสักตาเว้ย อย่าพยายามตัดพ้อในตัวของเจ้าเองเลย
ทำไมไม่กด24เลยล่ะ
เอ้า มึงพูดเองนะ
อีเกิลเลยถือว่า
ไม่ต้องอีลังเกิลอ่ะนี่เลยนี่
ยาว
โอ้เจอห้องโคตรไว
ๆตายแน่
มีอาการเอาคลิปที่เราอัดอยู่ตอนนี้ลง YouTube ไปเลยวะ แล้วก็ไม่ต้องช่างแม่งแล้วก็ทำลงเรื่อยๆโดยไม่ต้องโดยที่ไม่สนใจอะไรไง แล้วมาเปิดเข้าไปอีกทีนึงแบบเอ้าไอ้เหี้ยมีผู้ติดตามอย่างเงี้ยเหรอ มันคิดยังไงวะ
ไม่รู้ไม่ทัน
ใครก็จะมาดูเราวะกูถามจริง
เราไง
<laughs> โอ้โอ้ใช่จริงด้วย ใครจะมาดูเราก็นอกจากตัวเราเองไงเออแบบ YouTube หน้าใหม่อะปั๊มยอดวิว2 คนอะกดดูวันละ10 รอบอย่างเงี้ยเหรอ แค่คิดแล้วมันก็อุบาทแล้วเพื่อน มึงไหว้ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้นี่มึงสามารถไหว้อย่างนี้ได้เลยนะ
นี่เดี๋ยวมึงดูเอาขาขึ้น
<laughs> ตัวเหี้ยเลย เฮ้ย เอาขาชี้ขึ้นแล้วตัวลอยขึ้นวอส
ฟิสิกส์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงตัดผ่านตรงกลางนี้มึงคิดยังไงวะ ต้องใช่แล้วล่ะ เพื่อนเอาให้ลงราคาเป๊ะๆนะ ถ้าไม่ได้แล้วมีคนลงเยอะเกินไปมึงก็แค่หักออกด้านข้างเลย แต่มันเยอะเกินไปแล้วไหวเหรอวะ
แค่ออกนอกเมืองมาเลย เฮ้ยอุ้ยทำไมกูเห็นมึงดิ่งลงไป
เฮ้ยโอ้โห กูได้บ้านมึงได้ราคาใช่ไหม
เออได้ราคา
มึงได้ราคา
ดีเลย
โอ้โอ้ดีพี
ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวไป
เยี่ยม
กำลังจะบอกไม่เห็นมีไฟ เสียงพอดี
โอ้ ยิงกันแล้วเหรอวะ
ไปยิง
มึงไม่ได้ยินเสียงไงล่ะลั่นทุ่งเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงมาจากไหนเนี่ยมึงลงมาเนี่ยไอ้สัส
เออ เฮ้ยโดดลงชาร์จมานะ
มาช้าแต่มานะ
เพื่อน ยิงกันไปก่อนเลยกูชิวมาก กูไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นโลกใบนี้มันกูไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น <laughs> ยิงอะไรยิงกันเลยเพื่อนกูไม่รับรู้ กูโปงกับชีวิตกูไม่รู้ ยังไงเพื่อนเข้ามาเป็นไงบ้าง
เอ้วขอกระสุนเพิ่มหน่อย
กระสุนปืนอะไร
จุด45กับลูกเก้า
เอ้าไอ้เหี้ยกูเดินผ่านมาเต็มเลยแต่เดี๋ยวกูลูกกาไปฝาก กูจะวิ่งเอาปืนไปเสิร์ฟมึง มาแล้ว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 อยู่ไหน
มีคนอยู่บ้านผม
อ้าวลูกเก้า
โอ้ โอ้
โอ้ Fire โอเคไป reloading ไอ้นี่เขาโชคร้ายเนาะ โอ้ red zone ลงหัวกูอีก
มันไม่ได้โชคร้ายหรอกเราแค่ทำให้มันโชคร้ายเลย
ว้าว นี่อ๋อตรงนี้มีปืนสกากับM16อ่ะเดี๋ยวกูถือไปให้เดี๋ยวกูถือไปให้
ไม่รู้
เดี๋ยวกูเอาไปให้เดี๋ยวกูเอาไปให้ มาแล้ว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  support ที่ดี เอาไป อันนี้ไปด้วย ไปแล้ว กูเสียวโดนระเบิด
ทำหมดทุกอย่างไอ้เหี้ย
เออแปลกจริงตานี้กูไม่เจอลูกซองเลย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เสียงมันดังมาก
มึงเห็นใครต้องเหนือจากนี้ไหม
ไม่เห็นเลย หายหมดแล้ว
กูเห็นแล้วได้บ้าน
กูเห็นแล้ว เห็นชัดเจนเลย
นี่ก็มี โอ้ โหมันเห็นกูแป๊บเดียวมันเฉลวหัวกูเลยอะ
หลบหลบหลบ
มันสู้เหล่าจังวะ
นี่ของจริง ของกูด้วยของจริง
เออ มึงปาระเบิดปะเนี่ย
ใช่กูไป มาบ้านหลังนี้แล้ว
ไม่อยู่นะ เพื่อนมีข่าวดีบอกเรากำลังโดนล้อม
กลัวที่ไหนวะ
กลัวดิกระสุนเรามีน้อยกว่า มึงเห็นมันวิ่งไหมนะ
ไอ้เหี้ยกูกลัวด้านบนมากกว่า
ทำไมมันทิ้งตรงเราบ่อยอย่างวะ เห็นตัวบ้านนี้ละ
กูกลัวด้านบนมากกว่าไม่ใช่
เพื่อน มันเข้ามาแล้ว เพื่อนมันเข้ามาแล้ว เพื่อนมันเข้ามาแล้ว
ขึ้นมาข้างบน
เอาไงดี
รอ
มันไม่กล้าขึ้นมาโอ้แต่มันมากันเยอะมาก เฮ้ยกูเห็นมันขึ้นมาแล้วสองคนสองคนเอามาแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ขอบคุณเอาขนมมาแจกนะ ใจดีจริงๆเลยคนพวกนี้เนี่ย
อะไรกับพวกเรา
ขอบคุณนะของมันจากซานต้านี่นะ เฮ้ย เพื่อนระเบิดลง
จะทิ้งกูไว้ข้างนอกนี่ดิ
คนเราก็ต้องเอาตัวรอดก่อนทีเว้ย เออเพื่อนกูมี magazine นี้ให้มึงเอาไป ได้แค่นี้เองเหรอวะ
เมื่อกี้กูจำได้มีชุดดำอยู่ด้านล่างกี่ตัวที่ไหนวะ
เออ
เมื่อกี้ชุดดำมันไม่ได้วิ่งขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ไม่รู้กูเห็นไอ้ชุดดำมาไอ้บ้านหลังเนี้ยชุดดำ แล้วก็มีชุดขาวบ้านเนี้ย
ไม่เชื่ออะไรเก็บเสียงเมื่อกี้
ไหนวะไม่เห็น
เก็บเสียงด้านขวา ที่ตี
ไม่รู้วะ มียิงใครอ่ะ
เงิน สุดเยอะ
ห่วย กูอยากได้ AKS จังเลย
ทำไมกูเห็นเป๋าสามอยู่นะ
เพื่อนมี AKS ไหม
ไม่รู้กูไปแล้ว
กูไหลมาเจ็บมาก
ไปเก็บกระเป๋าสามเลย
ตรงไหนวะ
บ้านด้วย
ขอแค่เจอลูกซองนั้นกูอุ่นใจแล้วเว้ย กูก็พร้อมเสียสละทุกอย่างเพราะลูกซองสิ่งนั้น ไม่มีเลยวะ มันชาร์จเราแต่มันลูซี่มันชาร์จเราใช่ไหม
มันลุมยิงมือคนเดียว
เออ
มันไม่ได้หัน
แล้วมันโดน DP กูรูดคมหมดเลยเว้ย การโดน DP รูดคมเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยโอ้โหสวัสดีครับคนเข้ามาดู
มันไม่ได้ยินเสียงไหม
ทำไมจู่ๆก็เข้ามาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้เสียงไหม
ได้ยินเสียงอะไรวะ
ด้านขวา
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยทั้งนั้นหูกูหนวก
ยิง กันยับเลย
ยิงกันจริงนี่ไม่เห็นได้ยินอะไรวะ
ไม่ใช่เสียงเคาะกันดิ
เฮ้ยคุยกับใครเนี่ยเฮ้ยคุยกับใครไม่รู้นะไม่รู้จริง
โอ้เนี่ยMK ทิวมา MK แล้ว
มึงอยู่กับกูโคตรไกลอ่ะแล้วมึงบอกได้ยินเสียงไหมไอ้เหี้ยมึงตลกกับกูแล้ว ไอ้ออส
เมื่อกี้กูอยู่ในเมืองกูวิ่งออกมา หยุดแถวด้านหน้ากูเลย
นี่ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมเหรอ ว้าว
ยิงกันอยู่ด้านหน้ากูเลย
หายหมดละ
เฮ้ยกูเห็นมัน
เฮ้ย
เหี้ยมันจริงใส่กู
เพื่อนใจเย็นไว้ทุกอย่างจะโอเค มึงอย่าเพิ่งดิ มึงรีบปะทะแล้วกูอะ
ที่ไม่ทันประทะอะไรมันเห็นกูก่อน
ข้างหน้ากูปะเนี่ย โอเคข้างหน้ากูจริงๆด้วย
ใช่หน้ามึง
เอายิงกันนี่ เพื่อนกูลังซิลเรดี้เข้าไปหามัน
เอ้ยมันซ้ายกู
จะทำอะไรกูควรทำไงดี เพื่อน ไฟนะโฮกูไปละไว้เจอกัน บาย
เอว
มึงถอยมาดิ โอ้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  ข้างหน้ากูมึงยิงล้มเหรอ มึงยิงอะไรอ่ะ
ยิงโค้งดิเหี้ยให้กูยิงเหี้ยอะไร
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ยระเบิดลอยลงกูเลยออสกลับเถอะเดี๋ยวกูกลับโอ๊ตอู้
ไม่กูจะยิงสัตว์
กลับเถอะกูกลับแล้ว กูหนี
เอวอย่าทิ้งกู
กูหนี
เดี๋ยวยี่ขาดตอนนี้ดิ
กูขี้ขา
ขาดกลัว2-4อยู่ตั้งนาน
กูหนี
มึงกลัวตายตอนนี้เนี่ยนะ
เออหนี
เชี่ยใครยิงกู
หนี หนีเถอะ
ทิวยังไหว
สู้ไม่ได้หรอก เพื่อนหนีหนีมา ไม่หนีแล้ว
ไอ้เหี้ยทิวอย่าทิ้งกู
เฮ้ย กูหนีแล้ว
กูใส่ยิงดาวสองตัว
ไม่รู้ นี่มันน่ากลัว มึงยิงกับมันนะกูมองอะไรไม่เห็นเลยไหม
เหี้ยเล่น 2-4 มาเป็นร้อยกว่าเกม
อะไรนะ
กูบอกแล้วมันอยู่หน้ากู
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะก่อนเราจะพูดอะไรนะเป็นร้อยเกมอะไรนะ
วิ่งกัน เล่น2-4 100กว่าเกมมึงเพิ่งมากลัวเนี่ย
กูกลัว
กูกลับตึกเดิมแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวจริงนะเว้ย จู่ๆความกดดันมันคืออะไรกันกูไม่รู้เว้ยกูรู้เนี่ยคือกูต้องหนี แล้วกูวิ่งสนใจอะไม่สนใจโลกเลยเพื่อน
เมื่อกี้กำลังยิงมันเฮ้ยมีคนในบ้านกู
ฮะ
โอ้สามตัว
มีอีกเหรอ
สามตัว สามตัว
ฮะ
ไอ้กูดสามตัว
แล้วกูอยู่ที่โลกไอ้ยอก ไอ้ยอก อ๋อกูอยู่ที่โลกเพื่อน
มีตึกทีวีเข้าไหมมีตึก
กูกลัว
ซ้ายหน้าซ้ายหน้า
อ๋อกูกลัว
ซ้ายหน้า
หนีหนี ไม่สู้ไอ้ออสรอกูด้วย กูกลัวดีครับดีสวัสดี กูหวาดกลัวหมดทุกเกมแล้วเพื่อนมึงสู้มึงสู้เลย
วุ้งทันด้วย มีระเบิดระยะชีวิต
โอ้ โอ้โอ้ bye bye ครับโอ้
มีคนจะมาเหลา
อ๋อระเบิดตก
ฮะ อะไรนะ
กูยิงมันระเบิดตก เพื่อนชาร์จ
เมื่อกี้มันจะมีคนมาลูกคมด้านขวากู
เพื่อนกูกล้าหาญ
และ สามตัวน่ะ
โอ้โห กูอยู่โคตรเยอะเลย
อันบนสุดอะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ กูกล้าหาญไหมเพื่อนกูกล้าหาญไหม
เราปลอดภัยแล้วดิ
แต่กูเจ็บมากเลย เฮ้ยไม่เสียงอะไร เพื่อน มึงได้ปืนดีอ่ะมึงไม่แบ่งกูบ้างเหรอ
แต่กูก็มี M4 กับ M24
แล้วมีปืนที่อะไรบ้างวะ มีเอเคสเลยเหรอ
ถามว่ามันมีสโคปไกลกูไหม
เพื่อน มึงได้ยินเสียงของกูใช่ไหม
ได้ยิน
เพื่อน
แล้ววงก็บีบ
วงไม่หิด วงเจ็บด้วย <laughs> มันหยุดเดินเลยยังกูทำปืนแล้วดิ
กูยิงมะนาวดิว
โอ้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 ดาว
กูทันกูทัน
โอ้ดาว
ความยาทัน
เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย
มันอยู่ด้านหน้ากู
ไว้เจอกัน <laughs> ไว้เจอกัน <laughs> กูสลายไปเลยเพื่อน